วันนี้พามาคุยกับนักมวยหนึ่งท่านนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังนี่โซดมากๆเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดอกไม้ป่าต.สุรัตน์นักมวยจากอำเภอปะทิว นะครับจังหวัดชุมพรล่าสุดเนี่ย ชนะมาไม่ใช่ชนะสิไม่แพ้ใครมากี่ไฟต์ติดละ
4-5 ไฟต์ติดได้ครับ
4-5 ไฟต์ติดที่ไม่แพ้ใครเลย
ครับ ครับ
ลืมยัง ไล่เรียงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ตั้งแต
ครั้งสุด่ท้ายที่แพ้ใคร
ของเพชรยินดีครับ ชื่ออะไรล่ะ จำไม่ได้แล้ว
เออ
แพ้มา
แล้วก็ชนะใคร
ของเพชรยินดีเหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกัน
ลืมชื่อใช่ผมจำฟอร์มต่อยไม่ค่อยได้
แล้วมาชนะใครอีก
มาเสมอไอ้ที่โดนไล่ลงกาน้องยศครับ
มาเจอน้องยศน้องยศโดนไล่นะครับไม่มีการตัดสิน
ครับ
ชนะแล้วคู่ชกโดนไล่แล้วใครอีก
แล้วก็มาชนะน็อกมาริโอขออภัย
ชนะน็อกมาริโอ
ครับ
ต่อจากนั้น
ก็ดอนคิงครับ
ชนะคะแนนดอนคิง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกดอนคิง
ครับ
4 ไฟต์แล้วนะ แล้วใครอีก
แล้วก็ชนะน็อกไก่ป่า
ชนะน็อก
ไก่ป่า
ไก่ป่าไฟต์ล่าสุด
ครับ
ไล่เรียงไปมาก็5ไฟต์พอดี
ครับ
ที่ไร้พ่ายแต่ว่านักชกคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเคยฟอร์มฮอตกว่านี้อีก
ครับ
เคยชนะมากสุดในชีวิตกี่ไฟต์ติด
11 ไฟต์ครับ
11 ไฟต์
ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงยังไงเพิ่งขึ้นมาจากเมื่อก่อนต่อยแถวไหน
ต่อยอยู่ภูทรอย่างเดียวครับแถวบ้านอย่างเดียวครับ
ต่อยแถวภาคใต้ตะเวนภูทรแถวชุมพร
ครับ ใช่ครับ
กระดูกมวย100 กว่าไฟต์ได้ไหม
ไม่ถึงครับ
80
ได้ครับ80ได้
85กันเอง
ครับครับ
พี่ขอ5 <laughs> ประมาณ80ไฟต์กระดูกภูทร แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาชกกรุงเทพ
ครับ
มาทางไหนอะครับที่ขึ้นมาแบบว่าประสานทางใครมาอย่าบอกว่ามาทางเรือนะประสานทางใครมา
ก็เหมือนกับ เทรนเนอร์เขารู้จักกับสายนมิตรนครครับ เขาจับแทนแล้วครับจับแทนต่อยเลยซ้อมได้3
อ๋อ
วัน
ตอนนั้นซ้อมอยู่ที่ชุมพรนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีลูกพี่ที่ว่าอยู่ชุมพรก็ มีเครือข่ายเดียวกับพี่มิตรนคร
ครับ
ก็ดึงขึ้นมาชกในเครือของศึกเพชรยินดี
ใช่ครับ
เรามาศึกชกไหน ชกศึกไหนวัดกิ่งทอง
ของวันกิ่งทองครับ
พอคุยปุ๊บซ้อม3 วันจับเสียบแทนเลย
ใช่ครับ
ชกกับใครไฟต์แรกกรุงเทพ
จำไม่ได้นานชนะน็อกด้วยครับ
ชนะไหม ชนะน็อกด้วย
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
ก็ชนะยาวแล้ว
ชนะยาวๆเลยชกที่ไหนบ้างลุมพินีราชดำเนินลุมพินีราชดำเนินก็ผัดไปผัดมาอย่างนี้เหรอ
11 ไฟต์ครับ อัศวินนะฮะ พวกอัศวินหรือว่าอตกนี่ด้วย
อ๋อชกอัศวินดำด้วย
ครับ
บางทีเขาก็แลกมวยกันนะแต่สายจริงๆแล้วคือสายเพชรยินดีสายนมิตรแล้วก็สายวันกิ่งทอง
ครับ ใช่ครับ
โอ้ยขึ้นมาชกกรุงเทพเนี่ย ขึ้นมาปุ๊บ11ไฟต์รวดเลยเหรอ
ใช่ครับ
จำชื่อได้ไหมที่ยังชกอยู่ทุกวันนี้เรามีชื่อดังๆหน่อยมีใครบ้างใน11ไฟต์ของเราเนี่ย
ก็ที่เติบผมตอนนี้ก็เหลือ ไก่ป่านี่นะครับแล้วก็ชนะเลิศครับ
อ๋อไก่ป่าเคยชกกัน
ครับ เคยต่อย
เฮ้ยไก่ป่าเราแพ้มาไม่ใช่หรอ
ใช่ครับแพ้มาตอนเด็กๆครับเข้ารามเนินใหม่ๆเหมือนกันครับ
อ๋อแต่ว่าไม่นับ11ไฟต์นั้นไม่เกี่ยว
ไม่นับครับ
ไก่ป่าแพ้ตอนไหนแพ้ก่อน11ไฟต์นั้นอีกเหรอ
น่าจะก่อนครับเพราะ5 ปีที่แล้ว
อ๋อ
5 ปีที่แล้วนานมาก
คือตอนนั้นคือยังไม่ได้อยู่ในสายนมิตรนครคือแค่แบบว่าเขาชวนมาชกเฉยๆแล้วมีใครอีกชนะเลิศก็เคยต่อย
ตอน ครับ ครับ ครับ
แล้วมีใครอีกจำชื่อได้มั้งไหม
จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้ยินชื่อใครเลยเดี๋ยวนี้
เออ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพอชก11ไฟต์รวดชนะไฟต์สุดท้ายที่ชนะไฟต์ที่11ชนะกับใครที่ไหน
ชนะแต่ชนะเลิศครับชนะโยธินที่ลุมพินีครับ
ชนะเลิศ ที่ลุมพินีแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง
ก็เป็นฝีครับเข้าโรงพยาบาล
เออ ชกเสร็จไฟต์นั้น
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถ่ายยาเหรอ
เมื่อ กินน้อยกินยาถ่ายครับมันเป็นยาถ่ายกินน้อยกินน้อยมั่งหรือว่าไม่ได้กินมั่งครับ
อืม
สามสี่ไฟกินทีมันจะเป็น
ที นี้ของเสียก็ตกค้างในร่างกาย
ครับ
ทีนี้ออกมาทางฝี
ครับ
แล้วเป็นไงต่อเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลครับ พอ หมอเขาบอกเหมือนแล้วมาช้าอีกสัก2 วันมันนี้ก็ไม่ทันแล้วครับ
ถ้ามาช้าอีก2 วันตายได้เลยเหรอ
ครับเพราะว่า ลิ้นไก่แข็งมาแล้วครับพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
เดินเดินไม่ได้เลยครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นไปรักษาที่ไหนมาหรือเปล่า
ก็ก่อนหน้านั้นไปรักษาหมอบ้านมาครับนึกว่ามันเป็นแค่เริมเลยเอาให้หมอบ้านเป่าให้ครับ
เออ เออเป็นฝีตรงไหนอะครับ
อยู่ตรงนี้ครับนี่เลยครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
หัวเข่าด้านซ้ายข้างในเนี่ยนะ
ขวาครับ
อ่ะด้านขวาด้านขวา
ครับ
ก็ตอนแรกไปหาหมอบ้านก่อนหมอบ้านเป่าพอเป่าไปเป่ามากลับกลายเป็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ใช่ครับ
ทีนี้หนักกว่าเดิมอีก
ครับ
สุดท้ายก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรอะ
โรงพยาบาล ชุมพรเลยครับ
อ๋อที่ชุมพรนะ
ครับ
โอ้ยนี่คือประสบการณ์เฉียดตาย
ใช่ครับ
แฟนมวยหลายคนไม่รู้นะ
ครับ
แล้วตอนนั้นรักษาตัวที่โรงพยาบาลชุมพรกี่วัน
หลายเดือนอยู่ครับประมาณ6-7 เดือนได้เลยครับนอนอยู่แต่โรงพยาบาลครับ
ครึ่งปีอ่ะ6-7 เดือนเนี่ย
เป็นแผลกดทับข้างหลังเลยครับ
เป็นแผลกดทับข้างหลังด้วยแล้วแผลที่เกิดจากอะไรอ่ะ
ครับ นอนนอนนอนอย่างเดียวครับนอนไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรแล้ว
เป็นเพิ่มข้างหลังอีกเป็นแผลกดทับตามไปอีก
ครับ ครับ
6-7 เดือนรักษาเสร็จหายออกจากโรงพยาบาล
ครับ
สภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังเดินไม่ได้ครับเพิ่งมาหัดเดินอยู่บ้านครับ ใช้ไม้พยุงเดินอยู่ที่บ้านครับ
ตอนนั้นแขนขาลีบหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าท้องป่อง
ครับ
อ้วน
หน้าอ้วนพุงป่องครับแต่ว่าขาเล็ก ขาลีบ
บวมน้ำเกลือ
ครับ
นอนหลายเดือนจัด พอออกมาเริ่มหัดเดินใหม่ได้กี่วันครับ
ก็ได้ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนก็เริ่มเดินเองได้แล้วครับ
วินาทีนั้นคิดไหมว่าต้องเลิกมวยละ
คิดครับคิดว่าน่าจะ ไม่หายไปกลับไปต่อยมวยได้ครับ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงพอเริ่มมาเดินได้แล้วยังไงต่อ
ก็เหมือนกับ ยังอยากกลับไปต่อยครับ เลยก็ขืนตัวเอง เดินเองตอนเช้าแล้วก็ออกวิ่งนิดหน่อยครับ แต่ว่าออกวิ่งเยอะไม่ได้มันหายใจไม่ทัน ระบบข้างในมันไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ
ร่างกายยังอ่อนแออยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม ก็เริ่มออกว่งออกวิ่งออกว่งออกวิ่งกี่เดือนถึงกลับมาชกมวย
ประมาณ 4 เดือนครับ4 เดือน4 เดือนเริ่ม ต่อยครั้งแรกได้เลยครับ
ต่อยที่ชุมพรนะ
ต่อยได้เลย ใช่ครับที่ชุมพร
ใครเป็นคนส่งต่อยตอนนั้น
ก็สท.วัชรินทร์เนี่ยครับหัวหน้าค่ายเก่า
ครับ ลูกพี่เก่านะ
ครับ
ที่ปั้นเรามาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ก็ส่ง เป็นคนที่ชวนชกมวยตั้งแต่แรกเลยไหม
ใช่ครับ
แรกๆเราชกมวยเพราะอะไรคุณพ่อชกมวยไหม
ญาติพี่น้องไม่มีใครชอบมวยเลยครับ
อ้าวแล้วทำไมเราถึงชกอ่ะชอบ
ก็ตอนแรกผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาครับแต่ว่ามีเพื่อนอยู่ในค่ายมวยหรือผมเลย อยากเข้าไปเล่นด้วย เลยหัวหน้าค่ายเขาชวน เลย
ค่ายอะไร
ค่ายสท.วัชรินทร์เลยครับ
ที่ปะทิวเลยไหม
ใช่ครับ
อ๋อเห็นเพื่อนชกมวยก็เลยเอ้าลองหน่อย
ครับ
ก็น่าชกมาจนถึงมาถึงตรงนี้
ใช่ครับ
4 เดือน6 เดือนเหรอ4 เดือน4 เดือนที่ทำร่างกายแล้วกลับมาชกใหม่ได้
4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วหลังนั้นก็ชกยาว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 มา
ครับ
ขึ้นกรุงเทพยังครับ
ยังครับ ต่อยแถวบ้านได้ เกือบ10 กว่าไฟต์ได้ครับ
แล้วงี้ยังไงต่อ ที่สุรัตน์โทรมา
ตอนนั้นอยู่ไอ เฮียสุรัตน์โทรมาเขาไม่โทรมาแต่ว่า หัวหน้าค่ายผมเขาส่งขึ้นมาให้ครับ
อ๋อเขารู้จักกับเฮียตือเหรอ
ใช่ครับ
เอาส่งมาให้เลย
ครับ
บอกเอามาดูแลหน่อย
ก่อนหัวหน้าค่ายเก่าผมของสท.วัชรินทร์เสีย
อ๋อ
เขาเสียเลยก็มี อยู่อีกค่ายนึงต่อครับ เลยค่ายนั้นเขารู้จักกับเฮียสุรัตน์ด้วยครับ
เออ
เลยเขาส่งมาให้เลย
เออจังหวะมันพอดีไปหมดเลยนะเออเออเออก็หลังจากป่วยก็ออกมาได้ประมาณ10-20ไฟต์ละแล้วก็มาอยู่นี่
ครับ ครับ ใช่
พอมาอยู่นี่ ก็ต่อยในสายศึกวันทรงชัยก่อน
ใช่ครับ
อยู่นานไหมวันทรงชัยกี่ไฟต์ได้
อ๋อไม่อยู่ครับอยู่ ของเพชรยินดีเลยครับ
เอาเราไม่ได้ไปต่อยศึกนู้นนะแม่
ไม่เคยต่อยของมันใช่ครับ
เพราะต.สุรัตน์เนี่ยเขาเคยส่งมวยต่อยเพชรต่อยทรงชัยตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ต่อยเพชรยินดีแต่แรกเลย
ใช่ครับ
ในภาคที่2ของเรา
ใช่ครับ
ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วที่เพชรยินดีเนี่ย
ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็ตั้งแต่อยู่ค่าย ต.สุรัตน์ก็ประมาณ11ไฟต์ได้ครับ
11ไฟต์
ครับ
ก็มาช่วงหลังที่พีคที่5ไฟต์ไม่แพ้ใคร
ครับ
โอ้โห จากดาวรุ่ง ภูธรขึ้นมานครบาล11ไฟต์รวด แล้วทีนี้ก็ไปเจอติดเชื้อในกระแสเลือด จากการไปเป่ารักษาฝีตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมโอ้เฉียดตายนะ
ครับ
เราเห็นชีวิตได้กว้างขึ้นไหมพอเจอเหตุการณ์นั้น ไม่กล้าประมาทเลยไหม
กว้าง ครับ
ตอนนี้ก็ไม่กล้ามีเมียหลายคนเลยเพราะว่าเดี๋ยว มีดปลิวมา ไม่อยากไปเฉียดตายแบบเหตุการณ์แบบนั้น
ครับ
ใช่ไหม <laughs> อ่ะตอนนี้วางเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็
คือเราผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วตอนเนี้ยทั้งวินาทีเฉียดตายทั้งเรื่องของหมัดมวย
ก็ยัง ว่าจะ เข้าลุ้นยอดมวยให้ได้ครับ
คนเราต้องมีความหวังนะ
เดินตามรอยพี่ใช่ครับ
เคยเป็นแชมป์อะไรบ้างครับ
ไม่เคยชิงแชมป์อะไรเลยครับ
เฮ้ย
ไม่เคยต่อยชิงแชมป์อะไรนะ
จริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยชิงแชมป์เลยครับ
ไม่รู้นะเพชรนครไม่รู้เสียโบ๊ทได้ยินเปล่าเนาะ
ครับ
ต้องชิงของ2 for you หรือว่าเพชรยินดีวันศุกร์อะไรบ้างครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้พิกัดที่สวยที่สุดและดีที่สุดต้องชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
123 124ครับ
123 124นะครับอ่ะล่าสุดนี่ศอกไก่ป่าจังหวะมันเป็นยังไง
ครับ
ศอกเขาก่อน
ต่อยก่อนครับต่อยก่อนสองหมัด
อ่ะต่อยหมัดไหน
หมัดซ้ายครับ
หมัดซ้าย2หมัด
ครับ
แล้วศอกก็แสกหน้าแตก
ครับ
แล้วปิดท้ายด้วยเข่าซ้าย
เข่าครับ ใช่ครับ เขา
จุดที่ร่วงคือเข่าซ้ายปะ
แทงขวาแล้วก็แทงซ้ายเขาเลยครับเข้าหน้านวมบังให้เข้าหน้าเลยครับ
เข้าหน้าสองเข่าเลยเหรอ
ครับ
อ้าวเห็นพี่สุรัตน์บอกว่าแทงเข้าตรงนี้แล้วเนาะไม่ใช่เหรอ
เมื่อ เมื่อเขายอมตั้งแต่โดนสอบผมไม่รู้ครับ เมื่อพอเขาถูมาเนี่ยแล้วเขาก็ถอยหลังเลย แล้วผมก็หวด ขึ้นก้านคอแล้วก็แทงเขาในเข่าขวาน่าจะเข้าซี่โครงครับแต่เข่าซ้าย น่าจะโดนหน้า
เข่าขวาเข้าซี่โครงเข่าซ้ายที่เข้าแสกหน้าแต่ว่านวมติดมันติดกาบอยู่
ใช่ครับ
แสดงว่าก็เหตุเกิดตั้งแต่ตรงนี้แหละ
ครับ
แสดงว่าก็ล้างตาได้สิว่าเคยแพ้มาเมื่อ5 ปีก่อน
ใช่ครับ
อีกรอบชกได้ไหมไก่ป่าได้แต่ตอนนี้ต้องปีนขึ้นไปละ
ได้ ครับ
ช้อยมี3ช้อย นะครับจากคอมเมนต์ของแฟนหมัดมวย 1ขุนเข่าหมอลำซิ่งเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม 2ดีกรีแชมป์ปูนเสือ โล่เงิน และก็3นะครับมวยฝีมือดีจากค่ายใหญ่ก็คือ ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้า เห็นทุกคนหมดแล้วล่ะ
ใช่ไหม
ในมุมเราเราอยากเจอใครมากที่สุด
ก็ตอนนี้ก็ว่าอยากเจอศักดิ์ศรีครับ
พิกัด23 24เอามาเถอะ
ระยะ 34ได้ครับได้หมดแล้ว
ดูเป็นยังไงบ้างศักดิ์ศรีฝีมือดี
ใช่ครับ ฝีมือดีก็แข้งดีครับหมัดดีครับ
ชิงเงินออกนะคู่นี้นะเขาขวาไหม
ครับ ซ้ายครับ
เขาก็ซ้าย
ครับ
เราอะก็ซ้าย
เราก็ซ้ายเหมือนกันครับ
ใครไวกว่า ต้องดูบนเวทีเนาะ
ก็ต้องวัดเวทีครับ
น่าสนใจนะ
ครับ
ดูสนใจว่าใครชิงออกก่อนใครเข้ามากกว่า ใครหลุดใครหลวมคือจบ
ครับ
แล้วมีลูกอะไรน่ากลัวอีกศักดิ์ศรี
ก็ที่มีหน้าก็ไม่รู้เตะซ้ายต่อซ้ายเหมือนกันเนี่ยครับ
เหมือนกันทรงมวยคล้ายกัน
ใช่ครับ
ทันกันคู่นี้
ครับ
น่าดูจุดอ่อนเขาที่เห็น
ก็มีวงในครับที่น่ากลัว
วงในเราชอบไหม
ไม่ค่อยชอบครับ แต่ก็รับได้ครับแก้ได้
อ๋อ
แต่ไม่ใช่มวยเขาครับ
พื้นเลยธรรมชาติเลยที่เริ่มฝึกชกมวยเป็นมวยอะไร
ก็มวยหมัดครับ
มวยหมัด
ครับ
ฝีมือไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ มวยหมัดมากกว่า
โอ้จริงเหรอ ธรรมชาติคือมวยหมัดเลยใช่ไหมหมัดซ้าย
ครับ
มีขวามีซ้ายเลย อะไรหนักกว่าอะไรคมกว่า
ก็ซ้ายคมกว่า
ซ้ายคมกว่า
ครับ
ถ้าเขาจะกินเราก็ต้องกินที่เข่าแต่เราก็ต้องแก้ไปแหละแหมชกมวยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราจะกินเขาก็แข้งซ้ายนี่แหละ
ครับ
เรามองว่าเราหนักกว่าไหม
นั่นหนักกว่า
หนักพอที่จะเตะแขนห้อยเหมือนที่บุญหลงเตะศักดิ์ศรีไหมเห็นไหมไฟที่เขาแขนห้อยคือที่บุญหลงเตะ
ได้ครับ ใช่ครับแพ้ครับ วันนั้นก็
เห็นแผลนั้นใช่ไหม
แพ้ครับ
เอา ก็น่าสนใจแล้วช้อยที่สอง
ครับ ก็ถ้า วัดศักดิ์ศรีขึ้นได้ก็ เพชรนิรันดร์เลยครับ
เพชรนิรันดร์
ครับ
เก๋าจุกจิกชกยาก
ครับ
เหนียว นะครับวงในเหนียว แล้วก็ทนทานดีด้วย
ครับ
แล้วโล่เงินสุดท้ายเลยเหรอ
ก็ถ้าพ้นดาบรันก็ลงเงินก็น่าจะ
ไม่ได้ชก
ครับ
อ่ะตอนนี้ชกเสร็จแล้วแล้วนับจากนี้ยังไงครับ
ก็เกณฑ์ทหารนะครับ
จะกลับไปเกณฑ์ทหาร
ครับ
ไปแล้วรีบกลับมานะอย่าหายไปเลยนะ
ครับ
<laughs> มีฉายายัง
ไม่มีครับ
อยากได้ฉายา
ไม่ครับ
ให้แฟนมวยตั้งให้ดีกว่า
ครับ
ถ้าใครตั้งให้เดี๋ยวเอากางเกงมวยดอกไม้ป่าไปตัวหนึ่ง
ได้ครับ
<laughs> เอาฝากแฟนบัตรมวยหน่อยครับแหลงใต้เลย
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ ผมโดนป้าตลอดครับทำให้ดีที่สุดครับ
อะไรนะ ขออีกทีนะฟังไม่ทันเลยไม่ได้ยินด้วยอ่ะอีกที
จะทำให้ดีที่สุดครับ
จะทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับ เดี๋ยวดูตอนนี้นี่ฟอร์มแรงมากแล้วก็นักชกที่ผมว่าไป3 choice เนี่ย จะเจอกับใครนะครับต้องมีหนึ่งในนั้นแน่นอนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในใจก็คือว่า อยากได้สักหนึ่งรางวัลน่ะนักมวยไทยยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อยากจะชิงแชมป์เข็มขัดสักเส้นหนึ่งในชีวิตของการชกมวยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ
21ยังได้อีกหลายปีเนาะ ใช่ไหมเพราะปืนกลเขายังวางไว้อยู่ตั้งให้เลิกมวยตั้งอายุ30กว่า อ่ะนี่คือเรื่องราวของดอกไม้ป่าต.สุรัตน์นะครับบางเรื่องบางมุมนอกจากฟอร์มที่ร้อนแรงผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทราบนะครับวันนี้เอามาบอกต่อแล้วก็เล่าสู่กันฟังครับ